สวัสดีครับพี่ทุกคนเนาะทักทายกันกับชุมพลบุรีทันข่าวเนาะมื้อนี้พามาชมตลาด อำเภอชุมพลบุรีนะครับเอา <laughs> ตลาดอำเภอสตึกเนาะแม่ค้าแม่ขายก็คึกคักคึกคักครับมึงสังเกตเอานะครับผม แม่ค้าก็มีแต่เป็นตาฮักเป็นตาแพง อุ้ยหัวหมูหลายครับมื้อนี้ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ นะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยเนาะ เมื่อวานนี่คนหลายกว่านี้ครับเพราะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อเขาเจ้าเส้นเนาะก็คนก็เบาบางลงแหน่ธรรมดาครับ ก็สิบ่คือเก่านะครับก็สิบ่หลายปานใดแต่เกิดเป็นเมื่อวานนี่คนหลายคักอีหลีครับ หาหม้องย่างแทบบ่ได้อะครับ เนาะ ข้าวเม่าก็มีโอ้ข้าวเม่านะครับ อันส่งก็มีขายบาทนี่มีทั้งส่งมีทั้งข้าวเม่ามีทั้งปลาปิ้ง นะครับเข้าบ่ได้ครับเลี่ยงนะครับคือถนนเส้นนี้ถูกปิดเนาะปกติก็เขาเจ้าก็สิให้รถแล่นเข้าแต่มื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็ ปิด ขายดีบ่ครับ เนาะใครแน่แต่มื้อนี้ก็มื้อวานแหละเนาะ
แต่ยามแลง
โอ้ยหลายครับซอยนี้ งานเอียดๆครับผลไม้รากไม้นะครับอำเภอสตึกถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่แล้วก็ อันใดก็ ไหวอยู่ <laughs> แต่ซื้อไก่แล้วหลานเพิ่นอันส่งให้ ซื้อแล้วครับซื้อแล้ว ขายดีบ่ช่วงนี้
มื้อนี้ขายดีอยู่
เมื่อวานเด็กเมื่อวานไปไหน
มื้อวานก็พอได้อยู่แค่นี้ละ
เนาะเมื่อวานมันก็จะเริ่มเงียบแล้วเพราะว่ามื้อนี้เขาเสร็จแล้ว
จ้ะยังไงกับ3 โมงก็อำลาตำแหน่งแล้ว
เอาละตำแหน่งนะครับประมาณ5 โมงนะครับช่วงนี้ก็ของก็ยังหนาอยู่ผู้ใดยังอยากได้ก็มานะครับมาเลยมาเลยช่วงนี้ของก็ยังหลายครับบ่ว่าจะเป็นผักผลไม้หลายๆอย่างเนาะก็ถือว่า เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับในวัน โดนตาโดนยายโอ้ยแม่ค้า ขายดีบ่ครับมื้อนี้
ขายดีอยู่จ้า
อ๋อขายดีขายดี
ขาดอะไรไม่เอาหรอคะ เอาหนูชอบไล่สด
บ่ได้
ย้ายไหมล่ะย้ายมาฝั่งนี้ไหม ก็ไล่ร้านไปนะ ถ้าเอาตัวคนเนี่ยเอาตลาด
เอาหมดเลยทั้งคนทั้งร้านจะได้มาแล้ว ก็ฝากแล้วกันเนาะพี่ชุมพลบุรีทันข่าวเนาะเก็บภาพบรรยากาศวันนี้มาฝากกันเนาะอาหารมีแต่เป็นตาแซ่บๆของหวาน นะครับย่างเร็วบ่ได้ครับคลิปสิบ่ได้ยาว มีสองฝั่งทางเลยนะครับ ที่ชอบเป็นขนมบ้านๆเป็น อาหารอีสานบ้านเฮานะครับปูปลาหน้าน้ำโอ้สตึกนี่ถือว่าเป็นเมืองที่ เจริญแล้วก็กับข้าวเยอะมากนะครับวันนี้ก็ที่ชุมพลบุรีก็จะมีตลาดของชุมพลเนาะเป็นตลาดของชาวบ้านเนาะ